แปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่ง อยู่ จังหวะแซง สวัสดีครับวันนี้มาเล่าเรื่อง Mini Cooper S ให้ฟังนะครับ หลังจากที่ เราได้ Mini Cooper S rosewood มาขับเนี่ย อยากจะบอกว่าเป็นรถที่ แรงนะ ด้วยความที่เป็น Cooper S อะ ร้อยเก้าสิบสองแรงม้า เฮ้ยมันขับดีนะ มันไม่ได้แบบแรงเหมือน jcw อะครับ เกียร์เขาจะเป็นเกียร์คนละลูกเป็น Quick Shift นะฮะ อยู่ที่ เจ็ด เกียร์ แต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อ jcw เนี่ยอาจจะเป็น แปด เกียร์นะครับ Quick Shift เหมือนกัน คันนี้เป็น เจ็ด เกียร์แต่ว่าเป็นคลัตช์คู่นะครับโหอยากจะบอกว่าสับมันมากนะครับ เป็นรถที่แบบ แรงแบบไม่ได้แรงน่ากลัว ผมว่ามันแรงกำลังสนุกอะ แล้วล้อที่เขาให้มามันเป็นล้อสิบเจ็ดใช่ไหมแล้วเป็นยางฮังกุกอะเป็นยางเกาหลีอะผมว่ายางเกาหลีก็ไม่แย่นะหลังจากที่แบบ เราก็แอบ สบประมาทนิดนึงว่าเออยางเกาหลีมันอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าพอมาขับจริง เออมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะหลังๆเนี่ย mini ใช้ยางฮังกุกหมดเลย ถึงตัว จี พี อ่ะ จี พี mini จี พี ตัวล่าสุดก็เป็นยางฮังกุกนะ แล้วมันก็เงียบด้วยนะเว้ย เออ ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วอยากจะบอกว่าภายในเนี่ย คันนี้ rosewood เนี่ย มันเป็น Mini Cooper S ที่ไม่ใช่เป็น High Trim นะครับ ไม่มีเอ่อตัว Head Up Display ให้ คือตัด option บาง option ออก ซึ่งผมไม่ติดเลย เพราะว่า Head Up Display เนี่ยของ Mini เนี่ยมันเป็นอะไรที่ กวนสายตามากนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมว่ามีเป็นแบบ Dialog แบบเนี้ยโอเคแหละ แล้วก็ภายในที่แบบพิเศษจริงๆอ่ะ rosewood เนี่ยเขาให้เบาะเป็น Mini Yours มานะครับ เป็นเบาะลายนี้นะครับ ผมว่ามันคลาสสิกนะ แล้วอยากจะบอกว่าเวลาตอนนั่งจริงๆเนี่ยมันนั่งสบายเว้ยครับช่วงล่าง เดิมๆแบบนี้นะฮะล้อสิบเจ็ดที่ให้มา ใช้งานทั่วๆไปเนี่ย เยี่ยมมากบอกเลยนะครับ แล้วก็ช่วงล่างหนึบกำลังดีไม่ได้แข็งแบบกระโตกกระตากเหมือน jcw เลยนะครับ น่าใช้นะ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งเลยนะ ผมว่า ถ้าคุณชอบสีนี้จริง ๆ นะ แล้วก็ชอบภายในจริงๆ แต่ว่าอยากจะบอกว่าภายในเนี่ยมันมันสวยกว่า Mini Cooper S ปกติ เบาะลายแบบของ Mini Classic อ่ะผมว่ามันก็เท่ดี อัตราเร่งแบบไม่แย่เลยนะ เหยียบทีนึงนี่คือปูสปูสปาร์ตมุดมันมากนะครับกำลังดี นะผมว่าแล้วก็ซันรูฟเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้มานะ ซึ่ง ผมก็ไม่ได้ติดอะไรเลย Wireless Charger อะไรพวกนี้คือมาตรฐานทุกอย่างคือ มีให้เกือบหมดต่างกันนิดเดียวต่างแบบไม่มีซันรูฟให้ ไม่มี Head Up ให้อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่า มันโอเคนะ แล้วก็เครื่องเสียงที่ให้มาเป็น Harman Kardon นะครับ Harman Kardon ก็ เสียงดีดีเลยไหนก็จะมีdashboard ที่มันเป็น แอล อี ดี มาที่มัน sync กับ Ambient Light ในรถอะไรเงี้ยนะครับ ตาม Ambient Light นะครับแบบนี้ เขาก็จะเปลี่ยนสีสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร ให้มันเป็นสีอะไรประมาณนี้นะ เนี่ย สวยดีนะอืมแต่เดี๋ยวผมจะมาทำตัวเขาเรียกว่าอะไรนะทำ vlog นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงเป็นอาทิตย์หน้านะครับ จะมาแบบไฮไลท์ให้ดูว่ารถคันนี้มันพิเศษยังไงมีอะไรที่มันแบบ เออน่าสนใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่หลักๆแล้วก็น่าจะเป็นสีภายนอกแหละ อืมที่มันต่างจาก Cooper S เลยนะครับ เป็นสีที่ชื่อว่า Indian Summer Red นะครับ ที่มันแบบ แตกต่างจริงๆ โดดเด่นจริงๆ น่าจะเป็นตัวสีรถเขานะครับผม ถ้าคนชอบจริงๆ อะไรจริงๆเนี่ยก็ ลุย สองล้านแปดแสนห้าหมื่น ขับไปไหนมาไหนบนท้องถนนเนี่ยมัน มีคนมองนะ มันจะมีคนมองแบบเฮ้ยสีมันแปลกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ามองว่าทำไมหน้าเถื่อนๆอย่างนี้ทำไมขับสีแหววจังอะไรเงี้ย แปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่ง อยู่ จังหวะแซง นี่ดูดูเสียงเครื่องสิ โอ้โห จะปรับเป็น sport mode เถอะ นี่ให้เพื่อนๆดู แล้วปรับเป็น ดี เอส ด้วยนะครับ นี่ดูนะครับ โอ้โห ลอยละ นี่เลยประมาณนี้เลยเถื่อนมาก ทำไม นี่เกียร์สามใช่ไหมจะลองเกียร์หนึ่งให้ดูอ่ะเดี๋ยวจะชะลอหน่อยดีกว่าไม่มีรถข้างหลังนะ โอเคประมาณนี้นะเดี๋ยวจะกระแทกคันเร่งให้ดูนะครับ โอ้โหนี่ มันก็แรงนะ แรงเลยแหละดีมากดีมาก สนุกสนุกมาก เบรกไม่แย่เบรกโอเค ไม่ได้เฟดเหมือนเหมือนรถบางรุ่นนะครับคันนี้เป็นเบรกเดิมๆเนี่ยอยู่ แล้วอยากจะบอกว่าแผ่นนี้นะครับ แผ่นบังสัมภาระด้านหลังเนี่ยครับ เราสามารถที่จะ เปิดมา ตึ๊ก แล้วเขาจะโฮไว้ให้เขาจะมีตรงนี้ให้นะครับ เพื่อที่จะ ค้างแผ่นไว้ให้โดยที่ไม่ต้องใช้มือนี่นะครับแล้วเราก็วาง แผ่นนี้เก็บเข้าไปข้างใต้ได้ นี่แบบนี้ นะฮะวางไว้ปุ๊บ อ๋อนี่ต้องดึงนี้ออกมา นี่ครับ นี่เราก็จะเก็บแบบนี้ได้ โดยที่ไม่มีอะไรมาเกะกะนี้เลยนะครับแล้วก็ พับเบาะไป อย่างนี้ก็จะยาวเลย มีกล้องถอยหลังให้นะมีเซ็นเซอร์ให้ เฉพาะข้างหลังนะครับนี่ ถอยตึ๊ก แล้วก็อันนี้เป็น ambient light นะครับที่สามารถที่จะ ตรงนี้จะใหม่สำหรับ rosewood นะครับหน้าปัดก็เป็นหน้าปัด อนาล็อกเหมือนเดิม เป็นยังไงบ้างครับกับ rosewood คันนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าเป็นรถที่น่ารักน่ารักเลย แล้วก็ถ้าเกิดชอบสีนี้จริงๆขับแล้วรู้สึกว่าอุ้ยฉันชอบสีนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับรู้สึกแบบซื้อ Cooper S ธรรมดาแล้วมันก็สีเหมือนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ คันนี้ก็ไม่แย่นะเอาจริงๆสีมันก็แบบออกแหววๆหน่อยหวานๆดูแบบมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าถ้าเอามาแต่งเอามาอะไรพวกนี้ผมว่ามัน cool มากเลยนะใส่ล้อดำอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็แบบ โหลดหน่อยอะไรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผมอ๋อเพิ่มเติมนี่ กระจกนี้เป็นกระจก dim สีได้ด้วยนะกระจกมองหลังอะ ถ้าเกิดเข้าที่มืดเขาจะ dim ให้นะครับแบบเป็นกระจกปรับแสงได้อัตโนมัติ full option จริงเป็นดูเป็นรถเล็กที่ อัดแน่นไปด้วย option จริงนะครับเป็นรถที่แบบเล็กแต่ว่า option ไม่เล็กนะอะไรเงี้ยเป็นแบบเออ ของเล่นมันเยอะดีอะไรเงี้ยนะครับก็ ฝากไว้ด้วยครับ เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้แหละ vlog นี้ก็หน้าเยอะหน่อยรถน้อยหน่อยนะเพราะว่า ทำ vlog เองเล่นเองอะไรเงี้ยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆเผื่อมีรถอะไรสวยๆมีรถอะไรมาแนะนำกันอีกนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับสวัสดีครับ